วงกลมปริศนา มีรายงานว่าเกิดรูปแบบทางเรขาคณิตที่ซับซ้อนเหล่านี้มากกว่า 6 ล้านวงอยู่ในทุ่งนาข้าวทั่วโลก ไม่มีร่องรอยที่จะนำมาบ่งชี้ว่าใครเป็นคนทำขึ้นมาเลย หลายๆรูปแบบลึกลับเหล่านี้มีรูปทรงทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน ในทวีปยุโรปเราพบว่าวงกลมมักอยู่ใกล้บูชาสถานเซลติกโบราณ มีความเชื่อมโยงทางพลังงานระหว่างในสถานที่ลึกลับเหล่านี้และการก่อตัวของวงกลมประหลาดในนาข้าวหรือ ปรากฏการณ์ของวงกลมพืชเป็นที่รู้จักกันในช่วงปลายยุคกลางมาแล้วมีการบอกเล่ากันมาว่าวงกลมปริศนาเกิดจากฝีมือของเหล่าปีศาจ จนบัดนี้วงกลมยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจแม้แต่ชาวนาจากเขตสวาเบียนเมืองฮอปก็ไม่สามารถอธิบายรูปวงกลมที่น่าพิศวงในทุ่งข้าวสาลีของเขาได้
ดูจากผลงานที่เป็นวงกลมบนทุ่งนา น่าจะเป็นผลงานของอินเดียนแดงหรือบางทีก็ มนุษย์ต่างดาวแต่มันก็ลึกลับดีนะผมว่า
วงกลมปริศนาบนทุ่งนาเป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาวจริงหรือ สิ่งที่พวกเขาต้องการจะบอกพวกเรานั้นคืออะไร มีคนเล่าว่าจะปรากฏแสงประหลาดออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากวงกลม หรือมันเป็นเพียงฟ้าแลบฟ้าผ่าจนเป็นรูปวงกลมปริศนาขึ้น หรือถ้าบอกอย่างง่ายๆว่าวงกลมปริศนานี้ทำขึ้นมาโดยคนที่มีพรสวรรค์ทางคณิตศาสตร์ แต่ตอนนี้เราต้องการคำอธิบายว่าจริงๆแล้ววงกลมนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร
ปริศนาของวงกลมนี้เกิดจากมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่โลกให้กับมวลมนุษย์กันแน่ครับหรือเป็นเพียงสัญลักษณ์ของน้ำมือมนุษย์ผมเดินทางไปด้วยตัวเองที่ใจกลางแคว้นบาวาเรียเพื่อไขปริศนาวงกลมลึกลับนี้ด้วยตัวผมเองเลยทีเดียวนะครับทุกท่าน
ในช่วงฤดูร้อนปี 2008 ที่หมู่บ้านเล็กๆชื่ออัลลิงอยู่ใกล้ๆกับเมืองมิวนิก ทัศนียภาพของชนบทของแคว้นบาวาเรียตอนบนถูกทำลายเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ทุ่งนาอันห่างไกลกลับมีวงกลมปริศนาเกิดขึ้น ไม่มีร่องรอยว่าใครเป็นคนทำการสอบสวนจึงเริ่มขึ้น
ผมอยู่ที่นั่น ผมเห็นมันจริงๆ แล้วก็ประหลาดใจมากว่ามันช่างทำได้พิถีพิถันจริงๆ แต่ผมไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว
ผมยืนอยู่ณใจกลางของวงกลมปริศนาซึ่งบางคนบอกว่าเป็นศูนย์กลางพลังงานและทำไมเราถึงอยู่ที่นี่ สิ่งที่เราเห็นนี้ถือว่าเป็นผลงานทางศิลปะชิ้นหนึ่งครับมันเหมือนกับม่านตา 18 ม่านแต่ละม่านมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 65 เมตรภายในมีเหลี่ยมอยู่ 9 ด้านแต่ละด้านทำมุม 40 องศาและทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในความมืดสนิทและด้วยเหตุนี้จึงทำให้เรานั้นเกิดความสงสัยขึ้นมาว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
แม้แต่ตำรวจท้องที่ก็คิดว่ามันเป็นปริศนา สารวัตรสอบสวนมาตูเช็คได้เข้ามาสอบสวนหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
สารวัตรมาตูเช็คครับในความเห็นของสารวัตรคิดว่ามันเป็นฝีมือของใครกันแน่ครับ
ผมคิดว่าจะเป็นฝีมือของผู้เชี่ยวชาญในการทำวงกลมปริศนาแน่ๆครับแล้วมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะครับ
ในวันที่เกิดเหตุนั้นมีอะไรพิเศษหรือว่ามีโทรศัพท์ลึกลับมาที่ตำรวจในเมืองอัลลิงบ้างไหมครับ
มีคนที่อาศัยอยู่ในเขตเจอร์เมอริงโทรเข้ามาและแจ้งให้เราทราบว่าเขาเห็นจานบินของมนุษย์ต่างดาว8ลำบินเหนือเจอร์เมอริงในเวลานั้น
อือฮึ เขาอธิบายอย่างละเอียดเลยไหมครับ
ไม่ครับพวกเขาไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดเลยครับ
ครับแต่ว่ามันมีรอยยางรถยนต์อยู่
เราสันนิษฐานว่ารอยยางรถยนต์นี้เป็นของพวกชาวไร่
สันนิษฐาน
สันนิษฐานครับ
ในช่วงเวลาสั้นๆที่เกิดเหตุนี้เมืองอาลิงได้กลายเป็นปลายทางของเหล่าสาวกที่สนใจสิ่งลึกลับหนึ่งในนั้นคือคุณคลาส ฮาราวิทิชครับ
ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดสร้างสรรค์ทำมันขึ้นและจะต้องเป็นกลุ่มคนลึกลับเพราะพวกเขาใช้ภาษาลับเฉพาะกลุ่มผมสามารถรับรู้พลังของโครงสร้างที่สอดคล้องกับโครงสร้างที่ขดเป็นเกลียวของวงกลมนี้แต่วิ่งในทิศทางตรงกันข้ามได้นะครับ
แล้วไอ้โครงสร้างที่มันประหลาดมากมันทำได้อย่างสมดุลกันไปหมดมันพยายามจะบอกอะไรกับเราเหรอครับคุณครับ
มันพยายามสื่อเข้าไปในจิตของผู้คนในความคิดของผมนะครับ
อ๋อฮะ คุณยกตัวอย่างได้ไหมครับ เช่น คนอย่างผมจะรู้สึกได้ไหมแล้วผมควรจะมีสมาธิไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่ทำให้ผมรับรู้ถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปได้ไหมล่ะครับ
แน่นอนว่าคุณทำได้คุณเพียงแต่เปิดประสาทสัมผัสของคุณไม่วอกแวกกำหนดจิตให้เป็นศูนย์กลางควบคุมและเพียงแค่ลองดูว่าร่างกายเป็นยังไงเมื่อกล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลายและถ้ามีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเช่นมีการเคลื่อนไหวในทิศที่แน่นอนหรือมีแรงกระตุ้นในบางส่วนของร่างกายเช่นระลึกได้ปัญญาเกิดหรือบรรลุเลย
งั้นลองทำเลย
การค้นคว้าดำเนินต่อไปสถานที่ต่อไปคือศาลาว่าการเมืองอาลิง
ทางสมาชิกสภาของอาลิงเห็นว่าสาเหตุของการเกิดวงกลมมาจากอะไรครับ
ผมจะพูดในส่วนของผมนะครับและผมได้คุยกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะบอกว่ามันไม่ได้มีความประหลาดมหัศจรรย์อยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอนไม่มีมนุษย์ต่างดาวหรอกที่ผมคิดนะครับผมเป็นวิศวกรรังวัดและเคยทำงานแบบนี้มาก่อนทำให้ผมพูดได้ว่ามันเป็นแบบแผนผังโบราณหรือเกิดจากคอมพิวเตอร์ที่คนสามารถที่จะทำมันขึ้นมาเองได้นะครับ
ในเวลากลางคืนแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าผู้คนก็แยกย้ายกันไปครับบรรยากาศเงียบสงบเป็นโอกาสอันดีของผมที่จะใช้วิทยาศาสตร์สอบสวนเรื่องนี้และขณะนี้ผู้ที่จะช่วยผมก็คือผู้เชี่ยวชาญทางธรณีฟิสิกส์ศาสตราจารย์เฮชเทนะครับในขณะนี้เวลาเที่ยงคืนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาเรื่องนี้อย่างนั้นใช่หรือเปล่าครับ
มันก็มีเหตุผลเพราะปรากฏการณ์ที่เราศึกษาเกิดขึ้นในเวลากลางคืนเนื่องจากมันเย็นและชื้นดังนั้นแน่นอนเรากำลังพูดถึงเกี่ยวกับความชื้นที่กลั่นเป็นหยดน้ำ
ครับ
อะตอมของไฮโดรเจนหมุนไปทางขวานั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบงั้นคุณมาดูตรงนี้สิครับ ลองดูนี่สิครับว่าเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรไหมตรงนี้
มันก็มีแต่ใบหญ้านะครับหญ้าเต็มไปหมดเลย
ใบหญ้าแต่ผมเข้าใจคุณถูกต้องคุณเห็นฟางข้าวกระจายเต็มไปหมดใช่ไหม
อ๋อครับฟางข้าวครับ
คุณรู้อะไรไหมผมเห็นแตกต่างกับคุณ
คืออะไรฮะ
เมื่ออย่างที่คนคิดฟางมีน้ำปริมาณมากและที่ผมเห็นคือน้ำที่โค้งงอมันเป็นน้ำที่โค้งตัว และน้ำในสภาพนี้ก็เกิดแรงสั่นสะเทือนและฟางที่นี่ก็กระจายอย่างมีระเบียบมันไม่หักเลยมันแค่งอเท่านั้นเอง หากคุณต้องการทำคุณใช้เครื่องมือที่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าจากแรงสะเทือนคุณสามารถทำให้มันโค้งได้และนี่คือความจริงที่ทราบกันอยู่แล้วสงสัยอะไรอีกไหมครับ
ไม่ละครับ
ไม่นะครับ
เขาใช้เวลาที่เหลือของคืนนี้ในการตรวจสอบตำนานที่เลื่องลือที่สุดของวงกลมปริศนา
เราได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่าว่าการทำงานของสัญญาณวิทยุมีจำกัดนะครับในวงกลมปริศนานั้นเรามาทดสอบกันเลย รายการข่าวครับ รายงานกันจังชัดเจนดีครับวิทยุนี้ทำงานตรงจุดนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวมันก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะว่าเรื่องนี้อาจมีปัญหาได้ ปลากินเบ็ดแน่นอนพิสูจน์ได้แบบไร้ข้อสงสัยเลยครับแม้แต่โทรศัพท์มือถือก็ทำงานตรงจุดนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ถ้าเราวางสารกัมมันตภาพรังสีไว้ในวงกลมนี้เหมือนที่เราทุกคนรู้จักภาพยนตร์สยองขวัญของญี่ปุ่นในศตวรรษที่ 50 นะครับอุปกรณ์ดังกล่าวจะทนทานและแตกยากมาก กุ๊กกุ๊กกุ๊กมานี่เรานั้นแต่ที่เราได้ยินอะไรล่ะครับ สุนัขเหรอว่ากันว่าสุนัขจะหมุนตัวอย่างรวดเร็วในวงกลมปริศนานี้วันนี้เจ้าฮัสโซสบายดีนะว่าไง <laughs> อยากเข้าไปในเต็นท์ไหม ฮัสโซ มา ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอยู่ตรงนั้นแหละ